เอาละครับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่โรงเรียนนวมินทราชาชรุทิศพายัพในที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้มีเพื่อนอีกหนึ่งคนก็ ถามว่ามีเพื่อนอีกหนึ่งคนก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะ ไม่รู้นะครับว่า เพื่อนเสร็จหรือยัง คงอีกนานมากนะครับ แล้วก็ คงหายากกันจริงๆ เพราะว่า เพื่อนก็มีเยอะนะครับ เยอะมากม.6 จบม.6 เยอะเนาะ ช่วงนี้ผมต้องหาแล้วมั้งนะครับ นี่ครับ คงน่าจะอีกนะ มาก และช่วงนี้เขาก็เริ่มยังอยู่ในงานดำเนินการอยู่นะฮะ ลืมไป นี่ครับก็ดูในบรรยากาศรอบๆดู <laughs> ก็ต้องรอกันก่อนแล้วกันนะครับ เขาก็มีการเตรียมขนมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
ฮะ
สวัสดี อันนี้เป็นเตรียมขนม
เตรียมขนมให้
นักเรียน
นักเรียนค่ะ
ชั้นม .6 ใช่ไหมครับ
ม.6 กับม.3 ค่ะ ทั้งสอง
อ๋อ
แยกคนละโต๊ะจะได้ไม่ชนกัน
มีทั้งหมดจำนวนทั้งหมดกี่
8 ห้อง อย่างละ8ห้อง
จำนวนทั้งหมดกี่คนนะครับ
600เนี่ย 36เนี่ยนะ
600 ใช่ครับ600กว่าคน
ประมาณ
โอ้โห
600 600นั่นแหละอะ ประมาณ
ประมาณ 600 คน
เพราะดูนับตามรายชื่อเนาะ
ครับเยอะจริงๆนะครับเนี่ยเห็นแล้วเยอะ ขนาดม.3 กับม.6 รวมกันก็ประมาณ600คนแล้ว นี่ครับก็อาคารก็เต็มไปหมดเลย <laughs> เอาละครับนี่ครับก็ นี่เขาก็ยังไม่ได้เลิกเนาะเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆแล้วกัน ลืมไปว่าสระแม่น้ำมี สระน้ำมีปลาด้วยนะโอ้โหอนุรักษ์ไว้อย่างดีมากด้วยนะครับ แล้วก็บ่อน้ำค่อนข้างจะใหญ่มาก นี่ครับ เยอะจริงๆ แต่เขาไม่อนุญาตให้จับนะครับ ถ้าจับนี่โดนปรับแน่นอนนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่อยากให้จับปลา แต่ก็อนุรักษ์ปลาจะดีที่สุดนะครับ นี่ครับด้านหน้าสุดเนี่ยก็จะเป็นไอสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่700 ปีหน้าสุดนี้เลยเนาะ นี่ อันนี้ผมก็รู้สึกว่าผมยังไม่เคยมาอันนี้มาครั้งแรกเนาะ <laughs> เอาละน่าจะตะเวนไปด้วยดีกว่า นี่ครับก็ นักเรียนก็มา พร้อมหมดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นอาคารใหญ่นะฮะ ก็ สังเกตเลยด้วยนะครับว่าพื้นที่ใหญ่มากจริงๆนี่ฮะ อาคาร <laughs> ใหญ่เอาละ บางคนก็เล่นบาสเล่นเทนนิสกันเนาะ <laughs> หาไปเรื่อยๆแล้วกันครับอ่ะ เดี๋ยว ก็รอให้งานจบแล้วกันปะ โอ้โห เขา ทำมาดีมาก เดี๋ยวสมในการ ทำแสดงความยินดี เด็กมันเป็นก็ช่วยกันทำนี่ครับ อ้าวลูกโป่งแตกซะแล้ว
มือมันมีเวลาแล้วนะเนี่ย
นี่ครับช่วยกันทำจริงๆ
โอ้มันรวมหมดเลยนะ โอ้ปิวแล้วปิวแล้ว
อ้าว
น้องช่วยถือลูกโป่งคนละลูกสองลูกเร็ว
อันนี้มันตีแต่มึงไม่แต่ ไประโบกับพี่ฟุ๊ก
คนห้าโบแล้วไปอยู่ตังฟู
ครับก็ช่วยกันแบ่งละ
รอบสองมานี่รอบสองมานี่
นี่ไง
รอบสองมีไหน
<laughs> เล่นดนตรีด้วยนะครับนี่ก็คลายเครียดบ้างหน่อย ร้องเพลงต่อได้ไม่ใช่ปัญหา
อ๋อ อีกรอบเหรอเมื่อคืนมันไม่ได้ชาร์จแบตอะสายชาร์จมันหาย
ครับ1 2อีกรูปมาครับ1 2โอเค เอาละครับผมก็มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ นารดาประยูรชพานมาแล้วนี่ไง โอ้โห ดีใจมากเลยโอ้โหเดินจากข้างบนนะฮะก็เดินนะครับ ขึ้นมาจากบนไปยังล่างอ่ะโอ้โหสุดยอดเลย สวยใช่ไหมล่ะ สวยมากเลยอ่ะ จ้า นี่ครับพวกหมู่ผู้ชาย ก็จะได้แต่งเป็นชุดนี้ ดอกไม้ดูสวยจังเลยนะครับเนี่ย
ครับผม หล่อด้วยครับ
หล่อด้วยวัดเท่า สุดยอด เอาละครับ ต้องมีการรับ หลังจาก อันนี้นะครับแล้วก็ เห็นมานะครับก็ได้เอาขนมมาได้เอาใบอะไรต่างๆกลับมาพร้อม นี่ครับ
ยกไปทั้งหมดครับไปแจกของเรา เฮ้ย6/1ยกไปเลยลูกไปแจกของเรา
แจกห้องนะครับก็ต้องยกไปครับโอ้โห
6/3ครับ เฮ้ยไหนห้องไหนห้องไหนที่ไอคิมเอ็งเอาออกมาเลยลูกเดี๋ยวคุณจะ เคลียร์เป็นห้อง6-3ใบสอบถาม
นี่ครับก็มีใบเกียรติบัตรใบอะไรต่างๆชุดพร้อมหมดเลยโอ้โหชุดพร้อมดีจริงด้วยครับ เอาละ ก็จะมีแบบฟอร์มตอบรับด้วย ก็ยังไม่ค่อยเขียนอะไรมาก
หรือส่งแถวนี้เลยก็ได้ถ้าเสร็จ ส่งที่พี่นุ้ย
นี่ครับ ก็ยกกันเกือบทั้งหมดเลย
เอาไป
เดี๋ยวไปหาน้องก่อน
เนี่ย มีแฟนดังเพียบเลย
เราจะขึ้นไป แล้วตีในรอบแรกอ่ะ
เดี๋ยวก็มาแกล้งกันสักหน่อย
คุยกูไม่ไปสอบแอมติดเมียไม่ดีใจสักคนสัตว์ สอบเจอเดียวเอง ไอ้เจอคิวที่ไอ้รถ ไม่ติดวะไม่ติดไหม ติดโคตรเยอะไอ้สัส
เนี่ย
อุ้ยเอาไปสอบ ไม่ได้ไปสอบกับแฟนหรอก
<laughs> เนี่ยฮะก็จะเป็นการรับน้องเหรอ เนี่ย ต้องมีข้างในอะไรประมาณนั้นต้องกระชับข้างในพระเอก เอาละครับ โอ้ นางนี่โห รวมตัวกันยัง โอ้ น้องเนี่ยสุดยอดมาก ถ่ายวิดีโอ ต้องกระชับพื้นที่ครับ ต้องขยายวงอีกครับ นักเรียนในแผนกภาษาจีนค่อนข้างจะไม่เยอะ เอาเราจะหลบไปไหนเอ่ย เอาละครับเข้าซุ้มข้างในไปแล้ว ใช่มาก่อน อ๋อ เอาละครับตอนนี้ก็รวมเรียบร้อยนะครับก็ เมื่อกี้ก็แสดงอะไรบางอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแต่เอ๊ะ อันนี้ก็ยังมีครับ
เดินจับมือกัน ทุกสุขให้กัน
จะอยู่หลุด จะอยู่หลุด ต้องขยับกันแล้วครับ
3 4
เอเซ เอเซ เอเซพร้อม3 4 จะพร้อมหน้าพร้อมตากันมากเลยทีเดียว โอเคเอาละครับเดี๋ยวผม ก็ ประชุมกัน คือก็นักเรียนเยอะจริงๆเนาะ ได้เลย ก็ตอนนี้แบบว่า ก็ยังไม่อันนี้ ยังไม่ได้เอาไปให้เพราะว่า ไม่อยากทำไม่อยากจริงๆเอาล่ะ เดี๋ยวรอ แป๊บนึง เดี๋ยว ถ้าไงก็อย่าลืมดูรูปแล้วกันนะ ตามท้ายโอเค
เดี๋ยวพี่ไปเอาของกันได้ไหมอ่ะ ไม่ต้อง ไปส่งเอาของเลย ทำไมอ่ะ ยังไม่ได้เอาอะไรมาสักอย่างเลย เดี๋ยวมานะ
โอ้โห ก็เตรียมของไว้เยอะเลย มีลูกโป่งมีกำไล เนี่ยกำไลโอ้โห ยอด โอ้โหเพื่อนอาจารย์ก็ได้มีการเตรียมอะไรต่างๆไว้เยอะเลยเนาะ อันนี้น้องก็เตรียมของใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อเป็นน้องรหัสใช่ไหม อ๋อ อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้ก็เช่นกันใช่ไหม
ค่ะ
ของมาเตรียมเยอะกันจริงๆนะครับเนี่ย แม้แต่เพื่อนก็เตรียมซองครับ ซองอะไรไม่รู้ครับเนี่ย
อันนี้เข้าเขียนอยู่ไหนอ่ะ
ดูครับโอ้โห นักเรียนก็เตรียมมาพร้อมเตรียมมากจริงๆ เอาโหเยอะมาก โอ้โห โอ้โห บรรยากาศกว้างครับกว้างมาก โอ้โหการมีการจักล เรื่องของเพื่อนกันบ้างครับ
ฝากไว้ได้ไหมอ่ะบนโต๊ะอ่ะ
พี่ไอเอาของพี่ไอแบนหนึ่งที
เฮ้ยเดี๋ยวน้องหาว่าทิ้งของน้องอีกอ่ะ
น้องพี่จ๋าถือได้ไหมอ่ะ
ได้
เขาเหรอ
ครับเพื่อนก็มีเยอะ อะไรก็มีเยอะ
พี่ไอต้องให้เขาตั้งจาก
ยากกันใช่ไหมครับเนี่ย ยากเหรอ
จะให้เราเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ตอนที่ว่างนี่แหละ
คือค่ะ เดี๋ยวจะตามเอาไปให้นะ
เนี่ย
ร้อนอ่ะ พี่ไอ ใส่กระเป๋าไว้ก็ได้ ตัวตีของเปิ้ลตัวสุมาเตอร์ฝากของเปิ้ลฟุ้งฟิ้งมากขอบคุณมากดี